สวัสดีครับ คนพลิกดวงมาแล้วครับ โดยผมไกรศร ลีลาชัยพิสิฐครับ ชมคลิปนี้จบแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เชิญรับชมได้เลยครับ คนเกิดวันเสาร์มาดูกันนะครับ สัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ดวงดีของคนเกิดวันเสาร์จะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร เชิญครับ
ค่ะเจนคนเกิดวันเสาร์ <laughs> สงสัยวันนี้จะไม่ถูกหวยแน่เลย
Sound effect แปลกๆนะครับ <laughs>
คนเกิดวันเสาร์นะคะได้ไพ่แปดถ้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ ก็ไพ่ใบนี้สำหรับคุณในด้านโชคดีที่มันเกิดในด้านดีนะคะ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับการงานเนี่ย บางทีถ้าคุณรู้สึกว่าทำอะไรมานานและ แล้วมันไม่ได้ผลตอบรับที่ดีสักทีนะคะ
อืม
มันก็อาจจะหมายถึงว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะที่คุณจะต้องตัดอกตัดใจนะคะ แล้วก็ปล่อยวางในงานนั้นหรือสิ่งที่คุณทำอันนั้นเนี่ยไปซะตั้งแต่ตอนนี้ เพราะมันอาจจะดีกว่าที่คุณยังฝืนทำต่อไปเพราะการที่คุณฝืนทำต่อไปเนี่ย
อืม
มันจะทำให้หนึ่งเสียทั้งสุขภาพจิตทำไปกลุ้มไปจิตตกไปไร้คนสนับสนุนไม่มีใครเหลียวแรงรู้สึกเหมือนตัวคนเดียวตามลำพังนะคะ ดังนั้นการปล่อยวางมันแล้วเดินออกไปมันน่าจะดีกับสุขภาพจิตของคุณณอาทิตย์อาทิตย์หน้าเนี่ยมากที่สุดมากกว่านะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องทำต้องทำมันต่อไปเพื่อให้มันเสร็จเนี่ย บางทีมันอาจจะแบบหมดหน้าตักของคุณแล้วอะเงินเก็บของคุณนี่คือก้อนสุดท้ายแล้วอะถ้าคุณยังฝืนทำต่อไปเนี่ย เงินทองมันก็ยังจะเสียต่อไปอีกนะคะ มันก็จะทำให้การเงินฝืดเคืองได้
อืม
ดังนั้นการตัดอกตัดใจละทิ้งแล้วก็จากเขาไปตอนเนี้ย มันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานที่มันไม่สำเร็จสักทีทำมานานแล้วนะคะ หรือถ้าคุณคิดว่าเอ่อตอนนี้เนี่ยมันมีลูกค้าที่คุณดิวอยู่ในเรื่องการงานนะคะ แล้วมันไม่สำเร็จสักทีอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันก็คงจะต้องตัดอกตัดใจแล้วบางทีเราเสียโอกาสเรานะคะ มัวแต่ยังใช้เวลาดิวอยู่ทำอยู่อ่ะ มันทำให้เห็นโอกาสใหม่ๆ ไม่เห็นโอกาสใหม่ๆ ลูกค้าใหม่ๆ ดังนั้นคุณปล่อยวางซะ แล้วก็ลองเดินไปหาลูกค้าใหม่กลุ่มใหม่ บางทีคุณอาจจะเจออะไรดีๆข้างหน้าของคุณก็ได้นะคะ ในส่วนเรื่องของ การเงินอย่างที่มันก็สอดคล้องกับการงานอะ คือบางทียังยื้อทำมันก็เสียเงินเยอะใช่ไหมคะ ดังนั้นการปล่อยวางมันซะ มันก็จะทำให้ทุนมันจมน้อยลง หรือไพ่ใบนี้เนี่ยมันอาจจะหมายถึงการเกี่ยวข้องกับเอ่อการเดินทางก็ได้นะคะ มันอาจจะหมายถึงว่าบางทีอยู่บ้านมานานแล้วว่าจิตตกมากเลยเนี่ยรู้สึกว่าเจ็บคอนู่นนี่เทสทีไรก็ขีดเดียวทุกทีเทสมาสองอาทิตย์แล้วก็ยังขีดเดียวแต่ตัวเองก็ยังกังวลอยู่ ดังนั้นคุณอาจจะต้องถึงเวลาแล้วที่ปล่อยวางความกังวลเดินออกมาหน้าบ้านมั่งค่ะ เดินเล่นมั่งนะคะ ออกไปเจอผู้คนอะไรบ้าง
เดินย่อยหน้าบ้าน
เดินย่อยหน้าบ้านบ้างค่ะเอาเพราะว่าบางทีเนี่ยคนรอบข้างกันน่ะเป็นโควิดกันเยอะนะพี่บ้านสามสี่บ้านน่ะกันก็ไม่กล้าออกไปไงดังนั้นเนี่ยถึงเวลาแล้วค่ะเพราะ
<chuckles> ต้องออกไปบ้างแล้ว
ใช่ต้องออกมาหน้าบ้านแล้วหรือหมายถึงออกไปเดินทางไปพักผ่อนนะคะมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าเออจิตตกน้อยลงกับการที่อยู่กับที่เดิมอ่ะไพ่ใบนี้บอกว่าคุณต้องออกจากที่ณปัจจุบันนี้นะคะแล้วก็ก้าวไปข้างหน้าเพื่อเราไม่รู้หรอกว่าข้างหน้าเราอ่ะมันจะดีกว่าหรือเปล่าอาจจะไปเจอคนติดโควิดมากกว่าหรืออะไรมากกว่ากันแต่ถ้าเราป้องกันตัวเราเองดีนะคะแล้วเรามั่นใจว่าเออ เราแข็งแรงเพียงพอแล้วอ่ะเดินย่อยหน้าบ้านอาจจะน้อยไปเดินเล่นรอบหมู่บ้านหรือเดินทางนะคะอาจจะเออไปรดน้ำดำหัวญาติสนิทมิตรสหายเพราะญาติผู้ใหญ่เราก็ได้นะคะช่วงนี้ยังเป็นช่วงปลอดภัยอยู่เพราะการอยู่กับที่น่าจะเป็นไม่ไม่ใช่สิ่งดีของคุณเพราะมันจะยิ่งทำให้คุณเครียดนะคะส่วนในเรื่องความรักมันอาจจะเป็นอาทิตย์ที่บอกว่าถ้ามันมีเรื่องถ้าใครที่แบบเป็นแฟนกันแล้วมันมีเรื่องขัดข้องหมองใจกันมานานมันอาจจะถึงเวลาแล้วที่คุณต้องคิดใคร่ครวญการยิ่งอยู่ยิ่งน้อยยิ่งเสียสุขภาพจิตอาจจะยังไม่ต้องเลิกกันค่ะเพียงแต่ว่าห่างๆกันไปหน่อยช่วงนี้ลองมาทบทวนเป้าหมายของตัวเองก่อนหรือว่าไปพบเจอคนอื่นบ้างนะคะบางทีมันจะอาจจะเป็นโอกาสที่ดีกับชีวิตของคุณเพราะการยิ่งอยู่ด้วยกันแล้วมันยิ่งเครียดก็อย่าไปอยู่เลยค่ะเออก็ห่างๆกันซะบ้างไม่อยากบอกว่าอย่าไปอยู่เพราะไม่งั้นมันเหมือนเป็นการยุให้เลิกกันซึ่งไม่เอาเราจะไม่ทำนะคะส่วนใครที่มีครอบครัวแล้วก็ต้องเอ่อถือว่าบางทีอาจจะได้ไปพักผ่อนกันทั้งครอบครัวก็ได้นะคะมันไม่ได้เป็นไพ่ร้ายเสมอไปมันอาจจะหมายถึงคุณออกจากบ้านกันทั้งคู่ไปท่องเที่ยวอะไรกันก็ได้นะคะอาจจะไปต่างประเทศยังได้เลยนะคะไพ่ใบนี้แล้วก็เอ่อในเรื่องของการเงินก็น่าถ้าจะเสียเงินสักหน่อยก็น่าจะการออกไปเที่ยวนอกบ้านกันนะล่ะค่ะมันก็ไม่น่าห่วงอะไรเพราะมันเกิดในด้านที่ดียังไงก็ต้องระมัดระวังรักษาอารมณ์ของตัวเองให้ดีเมื่อเกิดไพ่ใบนี้แล้วก็ต้องอะไรที่มันยื้อไม่ไหวไม่ว่าจะการงานการเงินความรักเราต้องปล่อยวางแล้วก็จากมันไปซะบ้างในช่วงนี้มันจะทำให้เอ่อเรามีสภาพจิตใจที่ดีขึ้นก็ถือว่าเป็นโชคดีของคุณเรื่องใจเรื่องใหญ่แต่พี่ไก่ใจมันมันทุกข์แล้วเนี่ยทำอะไรมันก็คงไม่ประสบผลสำเร็จดังนั้นการอยู่กับที่ทำให้เป็นทุกข์ก็ออกมาจากที่ตรงนั้นนะคะแล้วมันจะน่าจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นค่ะ
ครับ
อ๋อนี่เป็นไพ่ที่ฉัน
ก็ถือว่าโอเค คนเกิดวันเสาร์นะครับ ความเปลี่ยนแปลงก็อาจจะทำให้คุณมีโชคดีนะครับ โอเค ก็ดีแล้วที่มันขึ้นมาในด้านที่ดีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วดวงร้ายของคนเกิดวันเสาร์นะครับ
ถูก
จริง ๆ ที่ต้องระวังนะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงเสีย จะได้เหลือแต่เรื่องดวงดีนะครับ จะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะครับ แม่ มันก็มาเกี่ยวข้องกับ
อืมใช่ไปเริ่มต้นใหม่
ก็เดินทางก็เลือกเดินทางให้ดี ๆ แล้วกันนะครับ คนเกิดวัน เสาร์ นะครับ เพราะว่า
<chuckles>
เป็นทั้งเรื่องดี แล้วก็ต้อง เรื่องที่ต้องระมัดระวังนะครับ การเดินทางนะครับ ทั้งสัปดาห์นี้คนเกิดวันเสาร์ก็นั่นแหละครับ อย่างที่คุณกันเตือนไปแล้วนะครับ เรายังอยู่ในสภาวะของที่มันมีเรื่องของโรคระบาดนะครับ งั้นการออกไปจากจุดเดิม การไม่ทนแล้วนะครับ ดีกว่าที่จะทนต่อไปนะครับ ถ้าเกิดคุณมีปัญหาใด ๆ หรือคุณอยากจะเดินทางท่องเที่ยวอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไปได้นะครับ ไปแล้วดีกว่า แต่ก็ต้องระวังเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอยู่ดีนะครับ เพราะว่าบางที่ที่ไปก็ยังต้องมีความระมัดระวัง อย่างน้อย ๆ เราก็ต้องยังคงมาตรการของการใส่หน้ากาก เว้นระยะห่าง ล้างมือบ่อย ๆ เหล่านี้เป็นต้นนะครับ อย่าเผลอทีเดียวนะครับว่า เราเจอกับคนที่เรารู้จัก เราไปนอกสถานที่
อืม
แต่ว่าคนแค่รู้จักอะ เรา เรา เราไม่รู้จักโรคนะครับ เพราะว่าเขาอาจจะตามมาด้วยนะครับกับคนคนนั้น แล้วบางคนเนี่ยทำหน้าที่เป็นพาหะอยู่นะครับ ตัวเองไม่ได้เป็นอะไรเลย แต่ เอา พาหะ เอาโรคมาแพร่ให้คนอื่น ซึ่งเขาก็ไม่ได้ ร รู้ตัวนะครับ ก็อย่าไปโทษเขานะครับ เขาไม่ได้มีความตั้งใจแบบนั้น ตัวเราเองต่างหากที่ต้องหาทางป้องกันระมัดระวังตัวเราด้วยนะครับ จะได้ไม่ประมาท แล้วก็ไปเจอโรคภัยไข้เจ็บนะครับ นั่นคือสิ่งที่ต้องเตือนกันใน ในเรื่องของดวงร้ายนะครับ การเดินทางออกไป แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำตัวไม่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะ ทำตัวเป็นเด็ก ๆ นะครับ สัปดาห์นี้ต้องมีเหตุมีผลหน่อยนะครับ มันอาจจะหมายความว่าอย่างงั้นนะครับ การ การที่ทำตัวเหมือนเด็กน้อยที่แบบว่าเห็นอะไรก็น่าสนุกสนานไปหมดนะครับ แล้วก็เด็กน้อยเนี่ยก็คือสภาวะของความไม่โต หรือไม่เป็นผู้ใหญ่เพียงพอ อาจจะเหตุผลน้อยเกินไป มองโลกด้วยทัศนคติที่มันไม่เปิดกว้างนะครับ หรือไม่เป็นจริง อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ งั้นการมีเหตุมีผล การเป็นผู้ใหญ่มีความหนักแน่นนะครับ อาจจะดีกว่าที่คุณไปแบบ มีนิสัยแบบเด็ก ๆ อะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ หรือนั่นมันอาจจะกำลังบอกว่าสัปดาห์นี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังอาจจะหมายถึงเด็ก ๆ เรื่องของเด็ก ๆ นะครับ ถ้าบ้านใครคนที่เกิดวันเสาร์นะครับ มีเด็กเล็กอยู่ในบ้านนะครับ อาจจะเป็นลูกของคุณหลานของคุณนะครับ ก็ระมัดระวังดูแลเขาหน่อยนะครับ อาจจะเป็นเด็กที่น่ารักน่าชัง ซน พูดเก่งนะครับ แต่ความซนความเก่งอะไรของเขาเนี่ยมันอาจจะไม่ช่วยนะครับ เขาอาจจะเผลอด้วยความเป็นเด็กนะครับ อาจจะหกล้มหรือเล่นอะไรไม่ระมัดระวังนะครับ ก็ใส่ใจดูแลหน่อย จะได้ไม่เกิดปัญหาขึ้นนะครับ แล้วก็นอกจากเรื่องเด็กก็อาจจะหมายถึงเรื่องของลูกน้องบริวารนะครับ ใครที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับ อ่า ถ้าคนวันเสาร์ถ้าเป็นเรื่องการงานเนาะ เป็นเจ้าของกิจการ ดูแลใส่ใจบริวารหรือคนงานของคุณ พนักงานของคุณให้ดีๆนะครับ สัปดาห์นี้ โดยเฉพาะพวกที่ทำหน้าที่เป็นเซลล์นะ ออกไปค้าขาย ออกไปพูดเจรจาไปติดต่อลูกค้านะครับ สัปดาห์นี้อาจจะมีปัญหาได้นะครับ งั้นคอยดูแลหรือคอยอบรม คอยแนะนำความรู้หรือสิ่งอะไรที่เขาไม่เข้าใจนะครับ ให้เขาเข้าใจในงานเนื้องานของเขา แม้มั่นใจว่าเขามีความเข้าใจจริงๆ ไม่ไปพูดอะไรผิดนะครับ พูดเก่งแต่ถ้าเนื้อหามันไม่ใช่นะครับ ก็มีปัญหานะครับ อาจจะสร้างความเสียหายใน ในการงานของคุณได้ หรือมองดูแลลูกน้องทั้งหมดด้วยก็ได้นะครับว่ามีปัญหาอะไรไหมนะครับ บางท่านนะครับ อาจจะเจอปัญหาลูกน้องลาออกก็ได้นะครับ มาอยู่ก็แป๊บๆแล้วก็ไปนะครับ ก็อาจจะเจอปัญหาพวกนี้นะ ขาดลูกน้องขาดบริวารนะครับ ก็อาจจะต้องนั่งรับคนใหม่กำลังสอนงานเป็นแล้วก็ไปซะละอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โดนซื้อตัวไปอะไรอย่างงี้บ้างก็ได้นะครับ ก็ระวังหน่อยนะครับ คนเกิดวันเสาร์อาจจะเจอปัญหานี้ได้ในสัปดาห์นี้นะครับ นอกจากเรื่องของลูกน้องบริวารนะครับ บางคนไม่มีทั้งลูก ไม่มีทั้งเด็ก ไม่มีลูกน้องบริวาร อาจจะหมายถึงสัตว์เลี้ยงก็ได้นะครับ คนเกิดวันเสาร์นะครับ ที่เลี้ยงสัตว์นะครับ อย่างคุณกันนี่ก็มีเจ้าสิบถ้วยอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ สัปดาห์นี้ก็ดูแลหน่อยนะครับ อาจจะมีปัญหาได้นะครับ เช่น
อืม
ออกไปข้างนอกอาจจะพลัดหลงนะ ก็อย่าปล่อยนะครับ อาจต้องมีล่าม ล่ามโซ่กันหน่อย หรืออะไรจูงสักนิดหนึ่งนะครับ อย่าเผลอเปิดประตูหน้าบ้านทิ้งไว้ อาจจะหลงออกไปข้างนอก ออกไปวิ่งเล่นนะครับ แล้วกลับบ้านไม่ถูก อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือไปเจอปัญหาอะไรต่างๆข้างนอกได้ งั้นสัปดาห์นี้ดูแลใส่ใจลูกหรือสัตว์เลี้ยงที่คุณรักหน่อยก็จะดี
<chuckles>
นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของการเงินนะครับ คนเกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้ก็มีแนวโน้มว่าจะมีเรื่องใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเด็กนะครับ เกี่ยวเรื่องกับบริวาร เกี่ยวข้องกับเรื่องการท่องเที่ยวนะครับ เดินทางทั้งหลายนะ อาจจะหมายถึงใช้เงินกับเรื่องยานพาหนะของคุณก็ได้นะครับ ถึงเวลาที่ต้องเอาไปเช็ค เอาไปตรวจ ก็บางท่านก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ต้องเสียเงินไป ถ้าอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันต้องจำเป็นนะ แล้วมันเกิดประโยชน์นะครับ ก็ใช้ใช้ไปเลยครับนะครับ เพราะว่ารถลายานพาหนะเราก็ต้องเอาเขามาใช้งานนะครับ ก็เสียได้เสียไป แต่ที่อะไรที่มันไม่จำเป็นก็ตัดรายจ่ายเหล่านั้นออกไปนะครับ เพื่อจะได้บริหารจัดการการเงินของคุณให้มันมีความสภาพคล่องนะครับ อาจจะเสียเงินกับพวกบริวารลูกหลานถ้าคุณไม่ได้ดูแลให้ดีนะ อาจจะเขาอาจจะเจ็บป่วยหรืออะไรเงี้ย ก็ต้องไปเสียเงินได้นะครับ งั้นก็ถ้าเขาคุณดูแลเขาดีๆ หรือป้องกันหลีกเลี่ยงไม่ให้เขามีปัญหาแล้วนะครับ ก็จะได้ลดปัญหาภาระค่าใช้จ่ายที่อาจจะต้องเสียไปกับเรื่องพวกนี้นะครับ คุณอาจจะเจออะไรใหม่ๆนะครับ แล้วเป็นของอะไรที่มันไม่ค่อย ไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไรนะ เป็นของที่เหมือนของเล่นของเด็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่มันถูกใจอะ มันอยากได้ขึ้นมานะครับ ก็เตือนตัวเองแล้วกันว่า เฮ้ย <tsk> เรา เรามีเงินพอ หรือเรา ถ้าเกิดคุณมีเงินถุงเงินถังอยู่แล้วนะ เสียเล็ก ๆ เสียน้อย ๆ แล้วมันรู้สึกว่ามันแค่สร้างความสุข ความบันเทิงก็โอเค ก็อยากจ่ายก็จ่ายนะครับ แต่ระวังว่าได้ของมามันอาจจะเป็นของที่ไม่ค่อยดีเท่าไรก็ได้นะครับ ของคุณภาพแบบเด็ก ๆ ของคุณภาพไม่ ใช้ไปก็อาจจะไม่ทนเท่าไร อะไรงี้ก็ได้นะครับ ก็ตัดสินใจให้ดี ๆ เรื่องของการใช้เงินนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของความรักนะครับ สัปดาห์นี้คนที่เกิดวันเสาร์และโสดอยู่นะครับ ก็ดูแนวโน้มเรื่องความรักไม่ค่อ ไม่ค่อยดีเท่าไรนะสัปดาห์นี้นะครับ เจอใครก็อาจจะแบบเจอปุ๊บ ถึงเขามีเสน่ห์ดูดีก็ตามนะครับ ช่างพูดช่างคุย แต่มาแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็ไปนะครับ เขาอาจจะใช้คุณเป็นแค่ทางผ่านนะครับ งั้นสัปดาห์นี้คนเกิดวันเสาร์ เอ่อ ที่ยังโสดอยู่ ผมว่าไปใส่ใจเรื่องการงาน เรื่อง เรื่องอะไรที่คุณจะต้องแบบ ไปหางานใหม่ หรือไปย้ายสถานที่ ไปเปลี่ยนบรรยากาศอะไรพวกนั้นดีกว่านะครับ จะทำให้คุณดวงดีกับเรื่องพวกนั้นนะครับ เรื่องความรักวาง ๆ มันไปก่อนนะครับ คนที่มีคู่อยู่แล้วก็เช่นกันนะครับ เมื่อกี้คุณกันก็เตือนแล้วว่า ดูแลใส่ใจกันให้ดี หรือพูดคุยกันให้ดีนะครับ ถ้ามีปัญหาห่าง ๆ กันไปสักพักก่อนนะครับ อย่าใช้อารมณ์ใส่กัน เพราะว่าอาจจะมีการโต้เถียง แล้วที่เป็นห่วงก็คือมันจะลุกลามบานปลายไปถึงขั้นเลิกร้างกันไปได้นะครับ แต่ห่าง ๆ กันไปสักพักอาจจะทำให้อารมณ์ดีขึ้น แล้วพออารมณ์ดีขึ้นค่อยกลับมาพูดคุยกันจะดีกว่านะครับ แล้วก็เรื่องของ เอ่อ สุขภาพนะครับ แนวโน้มคนเกิดวันศุกร์ เอ๊ย คนเกิดวันเสาร์นะครับ จริง ๆ แล้วก็สุขภาพไม่น่ามีปัญหาอะไรมากนะครับ อย่างมากก็มีความเครียดนะครับ หรือการเดินทางมาก ๆ นะ ก็อาจจะทำให้เหนื่อย เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าได้บ้างนะครับ แต่โดยรวมสุขภาพน่าจะแข็งแรงดี ไม่น่ามีปัญหาอะไรมากนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วดวง เอ่อ ไพ่จะอวยพรอะไรคนเกิดวันเสาร์นะครับ รับพรดีๆไปจากไพ่นะครับ อืม ไพ่ก็ขึ้นมาอวยพรแบบว่า อยากให้คุณมีความหนักแน่นนะครับ อยากให้คุณมีความมั่นใจนะครับ อย่ากังวล อย่าเครียดจนเกินไป สัปดาห์นี้อาจจะมีเรื่องพวกนี้เข้ามานะครับ ไพ่ก็เลยอวยพรให้นะครับ อย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆ ใครพูด ใครนินทาว่าร้ายต่างๆนะครับ มันก็แค่เอามีดไปกรีดหินนะ มันไม่ใช่สิ่งที่มันจะมากระทบคุณได้จริงๆนะครับ เรื่องคำนินทาว่าร้ายต่างๆ การเข้าไปในโซเชียลนะ ทุกวันนี้ก็คงเป็นเรื่องของการบูลลี่กันในโซเชียลอะไรพวกเนี้ย มันก็แค่ที่ที่ของ คนที่มีปัญหา เขามีปัญหาเองแหละ เขาอยากจะระบาย เราไม่ต้องไปรับมานะครับ ก็จะได้ไม่ต้องมาใส่ใจไว้ในตัวเอง มันก็ไม่กระทบกับความรู้สึกของคุณได้นะครับ แต่ถ้าคุณไปรับมาคุณก็จะกระทบกับตัวเองนะ ให้อวยพรให้คุณมีความเข้มแข็งนะครับ แล้วก็เต็มไปด้วยแนวทางหรือลู่ทางที่คุณจะค้นพบได้นะครับ มีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลเข้ามาสนับสนุน แล้วก็ช่วยให้คุณไม่ lonely นะครับ สามารถที่จะมีแนวคิดหรือแนวทางที่จะประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่งที่คุณต้องการนะครับ ก็ขอให้คนเกิดวันเสาร์ทุกคนโชคดีนะครับ